ปายีอ oh, ้พวกเจ้นี้มันนําเสนอเมนูปลาลอยน้ําเจียวว๊าตอดว้าปลาแก้วพี่น้องเ่อนมัในน้ําของด้วเมันวนาตึกนําแต่บ่ประสบผลสําเร็จปลาบ่กินเบ็ดมันยังกะสุดนอดแคมของ บ้านทิ่นตนกตนเยลยเนาะเจ้าเ,เอาเหเาา็ดหุ้มไหมอากามทำตุ้ย,ยละว้ายเนี่ยรับประทานอาหารมากหุบห <c oughs> ุบหุบ ใส่ตัวน้อยพดีเลมพกินหลายๆอย่างีอดีนแ่ละนอาตัใหญ่น้ายรเป็นมีกุ้งเตัวหกาเกีวเนาะเียวน่ะิาซิมนจะคัไม่จะคัปดี อันนี้ดอเทชรนดเอเต็มอยู่เดียดอย่เดียดเลยแดงอย่างดำดำเพชรแ้งแต่ว่าสักมันเนียสุดีกชยล่างอกมนลีกชัยล่งตูหกเอาเอาตรงนี oh. ah. ้ว่าเป็นอะไรเอ็ด S <S <preach science> ชิมงานโชบิดเกียเอามุ้งกวดเอาดีโนงเลยมาตัวน้อยๆเขาต้องขอบใจเอฟซีที่เข้ามาแวะมาชมนนากดไลค์กดแชร์กดติดตามมื้งกันดี่นมีกอด สำหรับทิศนี้เอาสันส้นๆสำน,นี้เนาะพี่น้องน่านะพอกันไหมสำหรับทิศนี้กะเ้าเข้าขมาสบายดีน,ดน้